กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Monster Hunter World นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยว อี พี นี้ก็เหมือนเดิมครับจะเป็นการเดิน quest เนื้อเรื่อง ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปเดิน quest กันเลยครับ อย่ารอช้า ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปทานอาหารแมวอะไรให้เรียบร้อยครับ แล้วก็รับ quest ไปลุยกันเลย ซึ่งเดี๋ยวไม่แน่หลังจากนี้นะท่านผู้ชมผมอาจจะทำแบบคลิปรวบรัดอ่ะ อ่า คือเอาหลายๆ quest มารวมใน อี พี เดียว อ่า สมมุติ อี พี ไหนไม่ค่อยมีอะไรมาก ผมก็จะเอาไอ้ quest ของ อี พี อื่นมารวมไว้เนาะ อืม มันจะได้ไม่ยืดเยื้อ เพราะว่าเดี๋ยวผมมีซีรีส์ใหม่ที่จะทำนะ ก็คือซีรีส์การบิวของ บิวของเพื่อที่จะใช้ปราบมอนต่างๆ ว่าเออมอนตัวนี้ใช้ของอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งก็มีหลายช่องนะเหมือนกันนะท่านผู้ชมที่ว่าเออเขาได้ทำเซต damage เซตอะไรไปแล้ว แต่เดี๋ยวของผมผมน่าจะทำแบบว่า คือไม่ได้เน้นแค่ damage อย่างเดียวนะท่านผู้ชม คืออาจจะเน้นเรื่องความถึกความอะไรขึ้นมาด้วย เพราะว่าเหมือนบางคนหลบไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ต้องใช้ความถึกเข้ามาช่วย หรือค่าสถานะอะไรเงี้ย อ่า สายสถานะมันก็มีประโยชน์อีกแบบเนาะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราก็รับ quest กันเลยนะครับ ซึ่ง quest นี้ก็น่าจะเป็น quest อ่า ให้เราจัดการกับ zorah magdaros เนาะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยซึ่งตามแผนการเดิมที่ Commander ได้วางแผนไว้นะท่านผู้ชม คือเราจะปักหลักต่อสู้บนสะพานชั่วคราวหรือไอ้กำแพงชั่วคราวนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งเราจะมีป้อมปืนใหญ่มีพวกบาเลต้าพวกธนูอะไรอย่างเงี้ย
All right.
อืม รวมถึง hunter คนอื่นๆนะครับ
Let's go over the operation.
ใน การที่จะช่วยยืนหยัดบนกำแพงนี้รวมถึงบนเรือด้วยนะท่านผู้ชม
The subterranean channel Zorah Magdaros is using continue deep underground.
เพื่อที่จะจัดการกับโซล่าแม กดารอสให้ได้
We'll have one shot to divert it here when it surfaces.
นะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปทำตาม แผนที่ว่าเออได้
If we let it slip by,
วางกันไว้ตั้งแต่แรกนะ ครับ
it's out of our reach forever.
โอเค
That's why I'm breaking out the big guns. This is the Dragonator. We'll use it to drive Zorah back and divert it out into the open sea.
The target will be coming at us full tilt. So your job is to wear it down and try to keep it in check. Be relentless. Are we clear here?
Very clear.
Right. Understood. One more thing. Nergigante is bound to show up to try to make a mess of this. If it gets in our way, it's up to you to stop it. This whole operation rides on how well you do that. We can do this. Scout ahead. Signal us if you spot any trouble.
It's coming.
Move out! Yes, sir! Use everything at your disposal. I want eyes everywhere. Fight hard and stay smart. Hunters, we need to weaken Zorah Magdaros enough to capture it. Once you're on its back, give all you've got! Destroy the cores to weaken it, or try dropping some of those stalactites on it.
ซึ่งเดี๋ยวดูเหมือนว่าเราต้องขึ้นไปบนตัว
We've rigged the stalactites with gunpowder.
Zorah Magdaros เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะทำการตีจุดอ่อน
Use your slinger to blast them loose.
You can do it!
สามจุดที่อยู่บนตัวของมันเนาะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำภารกิจกันเลยครับ
Proceed with caution.
โอเค เริ่ม landing ลงกันได้เลยท่านผู้ชม ลุย
Okay, we're on Zora's shell.
โอเคครับ
Destroy the magma cores to weaken Zorah Magdaros.
The success of the whole operation comes down to how much we manage to weaken the target.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปตีจุดไหน ก่อนดีท่านผู้ชม เฮ้ย เจอแร่ว่ะ แวะฟาร์มก่อน แวะฟาร์มก่อน เราคนใจเย็นอยู่แล้ว เออ ภารกิจก็ทำ ขอก็อยากได้ ไปเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห hunter คนอื่นกำลังถ่วงเวลากำลังสู้กัน เราแม่งโคตรชิลมาฟาร์มแร่อยู่ท่านผู้ชม เป็น hunter ที่ชิลที่สุดในหน่วยวิจัยแล้วมั้ง ชิลจัด โอเค เดี๋ยวเราเริ่มขึ้นไปตีจุดแรกได้เลยท่านผู้ชม
Magma core located.
โอเค บวกครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องระวังลาวาด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ย เออ ลาวามันจะออกมา ซึ่งผมก็ใช้ดาบใหญ่บางทีมันช้าหลบไม่ค่อยทันนะท่านผู้ชม ซึ่งมันก็เสี่ยงพอสมควรเลย เพราะมันลาวามันค่อนข้างแรงเนาะ แต่ดาบใหญ่ถ้าเราชาร์จเต็มๆสักสองชุดสามชุดอะมันก็แตกละ อืม ซึ่งผมตรงนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลือดเท่าไหร่ เนี่ยโดนอีกแล้ว แต่ชุดของเจ้าลาทารอสมันก็กันไฟได้ระดับหนึ่งเนาะท่านผู้ชม น่าจะมีปัญหาอะไร ปัญหาก็อยู่ตรงที่พื้นสั่นนี่แหละท่านผู้ชมทำเราเดินช้าเดินเซโอเนี่ยอันนี้ค่อนข้างแรง โอเคเดี๋ยวฮิวแป๊บหนึ่ง กินก่อนกินก่อน ไปเดี๋ยวเสีย เวลาอีก
All right.
อีกที
Hold nothing back.
โอ้ย มาพอดีเลย ไปรัวๆเร็วๆรัวๆเร็วๆไปเลยท่านผู้ชม
Magma core destroyed!
โดนอีกแล้ว เอ้ย โอ้โหรอดรอดรอดเฉียดฉิวแตกพอดี
Good work! Look for the next magma core.
เลยด้วยท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันต่อ
Something's happening to its shell.
เลยครับ
The flow of magma is changing!
ไม่รู้ทำไมผมเจอแร่ทีไรคืออดใจไม่ไหวทุกทีเลยท่านผู้ชม
What's with the tremors? I think Zorah Magdaros is charging up power!
เวลาเจอของให้ เก็บตามทางเงี้ย ด้วยความที่ว่า มันต้องใช้ของเยอะไงท่าน
Keep hitting it until it relents!
ผู้ชมอนาคตอะ
We can't let Zora discharge its energy!
ผมก็เลยอดใจไม่ได้อะไหนๆก็เดินผ่านแล้วก็ฟาร์มไปก่อนอะอืม แต่มันก็ทำเราเสียเวลาไปเยอะเนาะ อืม โอเคเฮ้ยจะระเบิดแล้วโอ้โหหลบไม่ทัน ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายปืนก็จะง่ายหน่อยเนาะตรงนี้อ่ะคือโอ้โหตายเลย
Watch yourself!
คือเราใช้ปืนยิง จากระยะไกลได้เลยเนาะท่านผู้ชม
Hey, partner!
ซึ่งมันไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงโดนลาวาอยู่ แต่ผมไม่ได้ทำของปืนไว้เลยไง
Excellent! Now it's time to restrain it!
มีแค่ดาบใหญ่ก็เลยเออเอาดาบใหญ่มาก่อน
Hunters, hold your positions!
If you run out of health, you'll faint and be returned to the closest camp.
โอเคเดี๋ยวเรา เตรียมของเตรียมอะไรเดี๋ยวผมตัดไป ตอนไปตีต่อ เลยนะท่านผู้ชม
Faint too many times and you'll fail the quest.
โอเคเจอแล้วเดี๋ยวก็ลุยกันต่อเลยเนาะ เตรียมตัวตีกัน เออ ถ้ายังไงผมขอสอบถามเพื่อนๆหน่อยได้ไหมว่า ระหว่าง คือสามารถคอมเมนต์บอกบอกผมมาได้เนาะ ระหว่างทำแบบว่าเรียวๆแบบนี้ก็คือเน้น
Zora's broken loose!
เน้น gameplay คือไปเรื่อยๆ ไม่มีการตัดไม่มีการอะไร กับระหว่างเรา
That's all right.
ตัดคลิปไอ้กระชับอ่ะ
Hunters, stay focused! You have to
อืม คือตัดตัดบางช่วงที่ไม่ไม่จำเป็นไปอะไร
Zorah Magdaros is changing position.
อย่างเงี้ย เพื่อนๆว่าแบบ ไหนน่าจะโอเคกว่าครับ
It's trying to get up.
Brace for the shock!
เพราะผมก็
Don't let it shake you off!
มือใหม่ด้วยก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าเออแบบไหนควรควรทำไม่ควรทำถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆเสนอแนะมาหน่อยนะครับ
Are you okay?
เอ่อผมจะได้พัฒนาใน อี พี ต่อๆไปเนาะโอเค
Zorah Magdaros is starting to rear up!
เดี๋ยวเราไป ต่อกันครับ
Hunters, keep at it! It's all up to you to drive off Nergigante!
ดูเหมือนมันจะมีเนไอเนกิกันเต้มาป่วนอยู่ข้างบนนะท่านผู้ชม
Go!
ซึ่งเราได้รับภารกิจให้ไปไล่เนกิกันเต้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมขอตีจุดอ่อนก่อนดีกว่าเนาะอืมตีจุดของ zorah magdaros ให้จบก่อน ถ้ามันยังอยู่เราก็มีเวลาเหลือก็ไปไล่มัน แต่ถ้ามันไปแล้วก็ถือว่าเลยเราได้ไป stage ต่อไปเลยท่านผู้ชม ไปครับลุยครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าจุดที่สามเราต้องปีนไปที่ว่าเออสูงสุดเนาะเออแล้วก็มันจะมีเป็นบ่อเป็นหลุมให้ให้เราโดดลงไปเออเราน่าจะโดดไปฟันในนั้นน่ะ แต่ตรงนั้นผมก็ไม่รู้จะหลบยังไงเหมือนกันเนาะเออมันค่อนข้างจะกว้าง ผมก็ใส่แบบว่าแลกเลือดไปเลยเนาะท่านผู้ชม เพราะมันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ผมก็น่าจะยืนไหวก่อนก่อนที่มันจะแตก โอเคเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเลยท่านผู้ชมเออแล้วเดี๋ยวมันผมยังมีอีกอย่างหนึ่งเนาะท่านผู้ชม เพื่อนๆคนไหนที่ว่าเออมีความรู้เกี่ยวกับการทำ YouTube การ การใช้เพลงอ่ะ เพื่อนๆพอจะแนะนำผมได้ไหมว่าเออเพลง เพลงแบบไหนที่ว่าเออน่าน่าจะโอเคอยู่ในการเอามาประกอบคลิปคลิปมันจะได้ไม่เงียบเกินไปเนาะท่านผู้ชม ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะ ซึ่งถ้ามีเรื่องอื่นๆเพื่อนๆจะเสนอแนะอะไรก็เสนอกันมาได้นะครับ ผมจะได้ค่อยๆทำทำทำต่อไปพัฒนาต่อไปเนาะ โอเคเพิ่มเลือดแล้วเดี๋ยวลุยต่อท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมมีแผนว่าเออจะเปลี่ยนไมค์ใหม่เนาะเพราะไมค์ตัวนี้มัน ก็
Attention field team!
ค่อนข้าง จะแบบว่ามันบางทีมันช็อตบ้าง
We're entering the final skirmish! Hunters, I don't care what it takes!
เป็นบางครั้งอะ
You have got to wear down Zorah Magdaros as much as possible!
เสียงมันแตกบางครั้งมันมี เสียงช็อตเข้ามา ซึ่งผมว่า เออเดี๋ยวผมจะซื้อไมค์ใหม่
This is the last bastion!
เพื่อเออ
No more second chances!
นำมา อัดคลิปได้มี
If Zorah Magdaros breaches the barrier, all is lost!
คุณภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ ท่านผู้ชม รวมถึงผมน่าจะซื้อไอ้ ดี แอล ซี Iceborn มาด้วย หลังจากจบซีรีส์นี้เราก็จะได้ไปลุย Iceborn กันต่อเลยท่านผู้ชม รวมถึงภาคไลท์เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาที่จุดกำแพงแล้วนะ ค่าย โอเค เดี๋ยวขนลูกปืนใหญ่ยิงยิงสกัดมันก่อนเนาะท่านผู้ชม
Okay.
เดี๋ยวหยิบลูกกระสุนก่อน เตรียมตัวยิงสกัดท่านผู้ชม โอเคลุยครับ เฮ้ยมันมันยิงไม่ออกอีกแล้วอะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเออมันเป็นเพราะอะไรที่ยิงไม่ออก หรือว่าเราต้องพาอาวุธที่เป็นอาวุธระยะไกลมาแหละถึงจะยิงได้ อันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเนาะท่านผู้ชม อืมเพราะมันต้องใช้ไอ้ธนูตัวนี้ในการยิงสกัดไง เพราะว่ามันจะมีลูกธนูยิงสกัดอยู่เวลาเออมันจะโจมตีใส่ป้อมของเราอะเราจะใช้ลูกธนูนั้นยิงได้ ถ้าเพื่อนๆรู้รู้วิธีแก้ตรงนี้ก็บอกผมหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวยัดลูกลูกลูกปืนใหญ่ดีกว่าปืนใหญ่ยิงได้แน่นอน อัดหน้าเลยท่านผู้ชมเผื่อมันชะงักบ้าง ซึ่งภารกิจของเราใน quest นี้ก็หลักๆก็ยิงปืนใหญ่สกัดนี่แหละท่านผู้ชม คอยป้องกันใน Defend the Barrel เนี่ยไอ้กำแพงไอ้กำแพงป้องกันเนี่ยเราต้องป้องกันตรงนี้ไว้ โอ้โหเต็มเต็มเลยท่านผู้ชม เนี่ยถ้าเรายิงธนูได้เราคือจังหวะมันจะจู่โจมอย่างเงี้ยเราเราใช้ลูกธนูฉมวกยิงอ่ะเออมันก็จะชะงักมันก็จะโจมตีเราไม่ได้ท่านผู้ชม เออตรงนี้ผมก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้เนาะ
All right.
อ่าซึ่งตรงนี้เราบรรจุกระสุนเองใช่ไหมท่านผู้ชมเราก็ยิงเองตรงนี้แต่ถ้าไปขวาสุดกับซ้ายสุดของกำแพงอ่ะมันจะมี hunter คนอื่นบรรจุกระกระสุนไว้ให้เรานะท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งไปแค่กดยิงอย่างเดียวพอยิงเสร็จแล้วก็มามายิงอีกอันนึงแล้วก็ ก็กลับไปที่เดิมวนวนลูปไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมมันจะมันจะใส่ตั้งไว้เราห้านัดนะเออเราเราต้องวนยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเรายิงตรงนี้ให้เสร็จก่อนท่านผู้ชมไหนๆก็บรรจุกระสุนแล้ว อืม เออซึ่งถ้าลูกกระสุนบนบนกำแพงนี่หมดอะเราสามารถไปที่เรือได้นะท่านผู้ชมมันจะมีเรืออยู่ทางลงเรืออยู่ด้านด้านซ้ายสุดของกำแพงอะเราสามารถลงไปที่เรือได้เพื่อเพื่อไปยิงปืนใหญ่ในเรือได้อีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม
Give it everything you've got.
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมวิ่งไปยิงปืนใหญ่กระบอกเนาะอ่าสลับสลับกันบ้าง โอเค ฟาร์มตรงนี้สักนิด ผมลืมอีกแล้วเออ ที่จริงไปยิงกระบอกนู้นก่อนไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ไหนก็ไหนๆแล้วก็ฟาร์มใส่สองคน มันก็เร็วขึ้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวยิงยิงตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปยิงขวาสุดเนาะ ซึ่งตรงกลางผมว่าไม่นานเดี๋ยวปืนก็น่าจะแตกแล้วเนาะ เออไม่ต้องจู่โจมใหญ่เลย น่าจะแตกไปกระบอกหนึ่งแล้วตรงกลางอ่ะ ก็ต้องวิ่งซ้ายซ้ายสุดขวาสุดอย่างเดียวแล้วท่านผู้ชม โอเคยิงอัด ไป
Zorah Magdaros is charging up energy. Oh no!
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราวิ่งไปยิงอีกจุดหนึ่งเนาะ ตรงนี้ใส่ไว้ลูกหนึ่งจะใส่ไปทำไมวะลูกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปโซนขวาสุดเนาะท่านผู้ชม อ้าว โอ้โหตรงนี้ไกลไปกูก็หยิบได้เนาะ โอ้โห สาวิ่งกลับมาใส่ตรงนี้ชิบหาย เออตรงนี้ก็ยังมีอยู่ ไปเอาตั้งไกลสัตว์ ว่าตัวเองก่อนท่านผู้ชม โอเคไหนๆมันก็อยู่จอตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรายิงแบบจ่อจ่อปากเลยรับรองโดนแน่นอน ต้องโดนแน่นอนไม่โดนไม่รู้จะว่ายังไงละ ขอแบบเต็มเต็มหน้าเลย
Okay.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วชะงักไหมไม่ชะงักว่ะ เฮ้ยมันน่าจะโจมตีอ่ะท่านผู้ชม ผมดูแล้วมันเตรียมตัวจู่โจมเราแล้ว อืมนั่นไงนั่นไงมาแล้ว โชคโชคดีปืนยังไม่พังนะท่านผู้ชมกระบอกนี้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อุ้ย โอ้ยไอตัวเสือกไอตัวเสือก ไปอัดหน้าไปสี่ลูกก่อน ชะงักไหม ก็ไม่ชะงักว่ะ มันต้องใช้ไอ้ลูกศรไอ้ลูกศรฉมวกนั่นจริงนั่นแหละท่านผู้ชมมันถึงจะชะงักอ่ะดอกเดียวชะงักเลย
Zorah Magdaros is charging up energy.
ไอ้ลูกศรใหญ่ๆอ่ะ
Oh no!
โอเคยิงต่อไปเลยท่านผู้ชมเฮ้ยมันจะพ่นไฟแน่เลยท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วท่านผู้ชมโอ้โห เรียบร้อย มันก็กระเด็นไปไกลเลยเนาะ เออยิงจากตรงนี้รีคอยกลับไปด้านหลังโอ้ โหไอสัตว์
Please tell me there's some way to stop that attack!
จะยิงแรงเกินไปไหม เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน ไปอัดหน้ามันไปท่านผู้ชม
The barrier is still holding! Zorah Magdaros still isn't weak enough! Okay.
Move!
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขวาสุดของกำแพงต่อเนาะ ตรงนั้นมันก็จะมีอยู่อีกหนึ่งกระบอกเนาะ เออมีคนใส่ไว้ให้อยู่ตรงนั้น โอเค มาแล้วยิงอัดไป
Okay.
นี่น่าจะเจ็บหนักพอสมควรแล้วท่านท่านผู้ชม ไม่นานแล้วไม่นานแล้ว
<laughs>
ซึ่งเดี๋ยว หลังรุ่น quest เนื้อเนื้อเรื่องเสร็จนะท่านผู้ชม ผมก็จะมาทำแบบว่าคลิปคลิปรวมก็คือตัดแบบสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดเลย เพราะว่าบางคลิปอย่างที่ผมบอกผม
Give it everything you've got.
ไม่ได้แปลพวก ไอ้ซับไตเติลอะไรให้นะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องไปรวบรวมข้อมูลไปแปลค่อยๆแปลทีละซีนทีละซีนนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะเอามาสรุปให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเนื้อเรื่องมันเป็นมายังไงอะไรยังไง ซึ่งผมจะทำเป็นคลิปสรุปสั้นๆก็ไม่น่าเกินสิบห้านาทีเนาะท่านผู้ชม อ่าเพื่อให้รวบรัดเข้าใจง่ายด้วยท่านผู้ชม ซึ่งหลังหลังจากทำคลิปสรุปเสร็จแล้วผมก็ไปทำซีรีส์การบิวของการสู้กับมอนก่อน อ่าแล้วอาจจะมีซีรีส์เพิ่มมาอีกหนึ่งซีรีส์ก็คือ ซีรีส์ประวัติความเป็นมาของมอนแต่ละตัวนะท่านผู้ชม ซึ่งผมจะเน้นแต่มอนที่ว่าเออ <coughs> ตัวหลักๆนะท่านผู้ชม <coughs> อย่างเช่นไอ้พวก ลาลาทารอสอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเดียโบอะไรอย่างเงี้ยอืม ว่าไปประวัติความเป็นมามันมันเป็นยังไงพวกเอเดอร์ดากอน พวก zorah magdaros อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะทำไว้เนาะ
Okay.
โอเค ตอนนี้เลือดเลือดป้อมเราก็ลดไปเกือบครึ่งแล้วนะท่านผู้ชมมันยังไม่ตายเลย เริ่มเสี่ยงแล้วถ้าป้อมเรา แตกนี่คือเราแพ้นะท่าน
Commander, this is it!
ผู้ชม
The chance we've been waiting for!
All right, this is the last phase.
ถ้าป้อมแตกก่อนที่จะจัดการมันได้ภารกิจเราล้มเหลวเอ้า
Where's my Dragonator? Ready when you are.
เฮ้ยดูเหมือนจะจัดการมันได้แล้วท่านผู้ชม
Good. Fire!
ตัดเข้าคัสซีนแล้ว นี่ฉมวก นี่ฉมวกบนเรือนะท่านผู้ชมซึ่งเราสามารถลงมากดใช้เองได้เหมือนกันเนาะอืมแต่ผมไม่ได้ลงมา เฮ้ย มันล้มแล้วท่านผู้ชมมันล้มแล้ว โอ้แต่ยังไม่ตายท่านผู้ชมดูเหมือนมันจะหนีไปเนาะ แต่รอบนี้น่าจะบาดเจ็บสาหัสแล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามันโดนโดนโดนทั้งฉมวกโดนทั้งปืนใหญ่ไปเยอะมากท่านผู้ชม ซึ่งผมสปอยไว้นิดๆนะว่าหลังจากภารกิจนี้
Yes!
ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนอันยิ่งใหญ่ของ Monster Hunter World เหมือนกันนะท่านผู้ชม เพราะมันทำให้ระบบนิเวศใน New World เปลี่ยนไปหมดเลยท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวหลังหลังจากนี้ท่านผู้ท่านผู้ชมก็จะเห็นระบบการการเปลี่ยนแปลงของ monster
It's over.
ในเกมนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้มาฟังแบบละเอียดอีกทีก็ตอนคลิปสรุปเนาะนี่ผมจะสรุปให้ฟังแล้วท่านผู้ชมก็จะเข้าใจเลยว่าเออ
Yes. It only took forty years.
จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นมายังไง
Yeah.
ซึ่งเดี๋ยวก็ฝากฝากท่านผู้ชมรอติดตามกันได้นะครับ โอเค
Grandfather? Hmm. So, ready to go home?
โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับ อี พี นี้สั้นๆครับก็เดี๋ยวผมขอจบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวรอดูครับว่าเราจะได้ไปสู้กับมอนเตอร์อะไรกัน ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจผมได้เพียงกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเท่านั้นนะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ผมได้พัฒนาช่องต่อไปเนาะโอเคก็สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย